สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการ Business Smart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะ Modern Trade หรือว่าธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะคะได้รับความนิยมจากคนไทยเพิ่มมากขึ้นทุกปีทุกปีนะคะในช่วงที่ภาวะค่าครองชีพสูงขึ้นยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นนั่นเองเพราะว่าสามารถช่วยลดค่าครองชีพได้นะคะและที่สำคัญเป็นช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการได้เป็นอย่างดีนะคะและท่านผู้ชมคะสำหรับประเทศไทย Tesco Lotus ในประเทศไทย ยี่สิบ ปีแล้วค่ะเขามีการเปิดตัวหนังสือเล่มนี้นะคะ Going Together ค่ะซึ่งจะรวบรวมแนวคิดมีสัมภาษณ์พิเศษผู้ประกอบการไทยที่เติบโตมาด้วยกันนะคะหนังสือเล่มนี้ Going Together ธุรกิจไทยก้าวไกลบนเส้นทางค้าปลีกสมัยใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันด้วยเขาเปิดตัวหนังสือเล่มนี้แล้วดูสิคะว่าธุรกิจค้าปลีกกับคนไทยกับผู้ประกอบการไทยจะไปด้วยกันได้อย่างไรนะคะซึ่งต้องบอกว่าทุกวันนี้นะคะมีผู้บริโภคประมาณ สิบสอง ล้านคนต่อสัปดาห์นะคะที่เข้ามาช้อปปิ้งจับจ่ายสินค้าที่ Tesco Lotus นะคะยอดขายเป็นอย่างไรผู้ประกอบการไทยที่เป็นคู่ค้าเป็นพันธมิตรทางธุรกิจจะเติบโตไปด้วยกันได้อย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวสอบถามเรื่องนี้จากรองประธานกรรมการฝ่ายกิจการบรรษัท Tesco Lotus นะคะคุณสลินลาศรีหพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเห็นมีการเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ Going Together
ค่ะ
ยี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะ
กับประเทศไทยหนังสือเล่มนี้ตั้งใจจะบอกอะไรคะ
ค่ะ หนังสือเล่มนี้อยากจะบอกว่า Tesco Lotus นอกจากจะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคแล้วเนี่ยก็ยังเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการไทยด้วย เพราะว่า
อืม
เป็นช่องทางจำหน่ายสินค้าให้ผู้ประกอบการไทยนะคะ
ค่ะ
ในเรียกว่าในทุกๆหลากสาขาเลย ตั้งแต่อาหารสดอาหารแห้งนะคะจนกระทั่งถึงเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ภายในครัวเรือน จนกระทั่งถึงภาคการเกษตรของไทย ก็เรียกได้ว่าผู้ประกอบการไทยทุกภาคส่วนเนี่ยได้ประโยชน์จากการที่มาค้าขายกับ
อืม
Tesco Lotus ค่ะ
ค่ะเห็นมิสเตอร์จอห์นคริสตี้ประธานกรรมการบริหารของ Tesco Lotus
ค่ะ
ก็มีพิธีเปิดไปเรียบร้อยในเมื่อเร็วๆนี้นั่นเองนะคะมิสเตอร์จอห์นมองประเทศไทยมองผู้ประกอบการไทยการค้าอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ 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 ทาง Tesco Lotus เองและผู้บริหารของ Tesco Lotus คือคุณจอห์นคริสตี้ซึ่งเป็น ซี อี โอ นะคะ ก็มองว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีศักยภาพในการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยก็ต้องการสินค้าที่มีคุณภาพดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ราคายังต้องถูกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าจะต้องทำงานร่วมมือกันกับผู้ประกอบการไทยในการช่วยกันพัฒนาสินค้าที่ดีในราคาที่ดีให้กับผู้บริโภคชาวไทยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะอย่างหนังสือเล่มนี้บอกว่าธุรกิจไทยก้าวไกลบนเส้นทางค้าปลีกสมัยใหม่นะคะมีการรวบรวม บทสัมภาษณ์ของ ซี อีโอ
ค่ะ
แต่ละที่อย่างเช่นที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ เอ่อ อย่างเช่นตั้งแต่ถ้าเป็นอาหารแห้งก็เรียกว่าปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะคะ
ค่ะ
ก็โตกันมาตั้งแต่สาขาแรกของเราเมื่อ
อืม
ยี่สิบ ปีที่แล้วเลยนะ
ตอนนี้เรามีกี่สาขา
ตอนนี้เรามีเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย สาขาแล้วนะคะ ก็หรือแม้กระทั่ง
อืม
เอ่อ เครื่องใช้ไฟฟ้าตราหัวม้าลาย ซึ่งเราคุ้นเคยกันดี จนกระทั่งถึงเครื่องเขียนตราม้า จนกระทั่งถึงเสื้อผ้ายี่ห้อ เอฟ แอนด์ เอฟ นะคะ จนกระทั่งถึง
ค่ะ
อ่า พืชผลทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นลำไยต่างๆที่เราทานกันอยู่เนี่ย
ก็คือเป็นช่องทางการตลาดนะคะให้กับผู้ประกอบการไทยบางคนอาจจะบอกว่าแหมก็พูดถึงผู้ประกอบการไทยรายใหญ่ๆ
ค่ะ
Big Name เขาก็มีศักยภาพมีโอกาสในการเข้ามาค้าขายกับ
ค่ะ
Tesco Lotus ถ้ามองไปถึงภาคส่วนอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธุรกิจรายย่อย
ค่ะ
มีส่วนได้ยังไงบ้าง
โอ้ เยอะเลยค่ะ จริงๆแล้วอย่างยกตัวอย่างเช่นในหนังสือเนี่ยก็จะมีหลายเจ้านะคะ อ่า ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง บริษัทก็คือบริษัทที่รับผลิตเสื้อผ้าให้กับ อ่า สินค้าที่แบรนด์ว่า เอฟ แอนด์ เอฟ ที่ขายอยู่ใน Tesco Lotus เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นโรงงานที่อยู่ต่างจังหวัด จังหวัดสกลนครนะคะก็เป็นเจ้าของผู้ประกอบการ
อ๋อ
เอส เอ็ม อี จริงๆ และเธอก็ได้โตเติบโตมากับ Tesco Lotus จริงๆ จนปัจจุบันในยอดขายปีหนึ่งในหลายร้อยล้านบาท
อืม
ค่ะ ก็เรียกว่าเติบโตอย่างชัดเจนค่ะ
ก็คือมีผู้ประกอบการไทยที่ผลิตสินค้าให้กับ เอฟ แอนด์ เอฟ
ค่ะ
ที่วางจำหน่ายอยู่ใน Tesco Lotus
ใช่ค่ะค่ะ
อืมค่ะภาคเกษตรล่ะคะ
ภาคเกษตรนี่ก็เรียกว่าชัดเจนมากนะคะ จะมีตัวอย่างที่ดีหนึ่งตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้ก็คือสหกรณ์การเกษตรประตูป่าอยู่ที่จังหวัดลำพูน ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของชาวสวนลำไยที่จังหวัดลำพูนนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะขายลำไยเนี่ยเขาจะประสบปัญหาตลอดเวลาว่าลำไยล้นตลาด
ใช่
ราคาตกต่ำมาก
แล้วต้องเข้าไปภาครัฐต้องเข้าไปช่วยเหลือ
ต้องเข้าไปช่วยเหลือ แต่ว่าการช่วยเหลือของภาครัฐก็ไม่สามารถแก้ปัญหาระยะยาวได้
คือสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยทำให้ชาวบ้านเขาขายของได้นั่นคือจะสิ่งที่ยั่งยืน
ใช่ ถูกต้องค่ะชาวบ้านก็เลย
โลตัสเข้าไปช่วยยังไง
ชาวบ้านรวมตัวกัน แล้วก็นำสินค้าเนี่ยมาขายกับเราในลักษณะของสหกรณ์การเกษตรนะคะ สิ่งที่เราเข้าไปช่วยก็คือว่าเราให้ไปให้คำแนะนำว่าการที่จะค้าขายกับร้านค้าปลีกสมัยใหม่เนี่ยมันต้องมีระบบอย่างไรนะคะทำบัญชีอย่างไร
อืม
จัดส่งสินค้าอย่างไร คุณภาพของพืชผลจะต้องเป็นแบบไหนถึงจะเข้ามาได้ต้องไม่มียาฆ่าแมลง
อืม
ต้องไม่มีสารตกค้าง ต้องปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ทำให้ปัจจุบันนี้ก็ แปด ปีแล้วที่ค้าขายมาด้วยกัน แล้วก็สหกรณ์ก็มีรายได้ที่โตขึ้นโตขึ้นทุกๆปีค่ะ
อืมค่ะหลายๆคนอาจจะเพิ่งทราบนะคะว่าระดับสหกรณ์ในจังหวัดเล็กๆเนี่ยก็มามีส่วนร่วมในการค้าขาย
ค่ะ ค่ะ
กับทาง Tesco Lotus ในแง่ของการรวมตัวกันเป็นสหกรณ์
Tesco ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาสินค้าทางการเกษตรก็คือลำไย
ค่ะ
มามานำเข้ามาส่งมาที่ Tesco Lotus เหรอคะ
ที่ Tesco Lotus ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจาก Product หรือว่าตัวสินค้าจะดีแล้วนะคะท่านผู้ชมคะขั้นตอนการกระจายสินค้าระบบ่โลจิสติกการขนส่งสินค้าเนี่ยต้อง
ใช
ถนอมอาหาร
ค่ะ
เพื่อให้สินค้าสดใหม่มาถึงมือลูกค้า
ใช่ค่ะใช่
แสดงว่าตรงนี้ Tesco ต้องเข้าไปคลุกกับชาวบ้านต้องเข้าไปคุยไปให้ความรู้
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นการทำงานร่วมกันระยะยาวค่ะ ทั้งหมดที่เรานำเสนอเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ได้เกิดขึ้นแค่ภายในระยะเวลาอันสั้นนะ มันเป็นการทำงานร่วมกันมาหลาย ๆ ปีที่พัฒนามาด้วย ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือถึงชื่อว่า
อืม
Growing Together เพราะมันเป็นการพัฒนามาด้วยกันอย่างต่อเนื่อง แล้วมันก็คงไม่จบกันแค่วันนี้
อืม ค่ะ
ก็ต้องพัฒนาต่อไปด้วยกันค่ะ
โอ้แต่ว่าพอพูดถึงทำการค้ากับผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยอาจจะคุยง่าย
ค่ะ
เพราะว่าระบบมั่นคงอยู่แล้วระบบวางไว้ดีแล้วทำการค้าด้วยกันไม่ยากพอลงไปที่
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ก็อาจจะต้องไปปรับกันนิดหน่อยแต่พอลงไปถึงชาวสวนลงไปถึงสหกรณ์การเกษตรเนี่ยมันมันยากขึ้นไหมเพราะว่าต้องไปปรับวิธีการทำงานไปสร้างความเข้าใจกับชุมชนในการในการทำงานกับองค์กรขนาดใหญ่แบบนี้
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ปรับกันเยอะพอสมควร ต้องเรียกว่าปรับกันเยอะพอสมควร แล้วก็ต้องใช้เวลาด้วย คงจะไม่สามารถใช้เวลาสั้น ๆ ในการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็ค่อย ๆ เรียนรู้ซึ่งกันและกันไปนะคะ แล้วก็ยอดขาย การซื้อการขายก็ค่อย ๆ เติบโตร่วมกันมา แต่ว่าสิ่งที่เราภูมิใจก็คือว่า
อืม
หลังจากที่เข้าไปทำงานด้วยกันเนี่ย เราเห็นทุก ๆ เจ้ามีการเติบโตกับเรามาเรื่อย ๆ แล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจ
แล้วราคาขายที่ชาวบ้านเขาได้รับเงินจริงๆนะคะเพราะว่าในแต่ละปีท่านผู้ชมยกตัวอย่างเรื่องของลำไยเนี่ยเราจะเห็นข่าวลำไยล้นตลาดต้องเข้าไปช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะแล้วก็จะเห็นภาพของการประท้วงในที่ที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับสินค้าเกษตรโดยเฉพาะทางลำไย
ค่ะ
แล้วตั้งแต่ Tesco Lotus เข้าไปทำกับทางลำพูนเป็นยังไงบ้าง
ต้องเรียกว่าเกษตรกรมีความสุขมาก เพราะว่ามีรายได้ที่มั่นคง เพราะเนื่องจากว่าเขาสามารถวางแผนได้ตั้งแต่ต้นทางเลย ตั้งแต่การเพาะปลูกเลยนะคะ เพราะว่า
อืม
Tesco Lotus จะเข้าไปคุยกับเขาเลยว่า ปีนี้อยากจะซื้อประมาณกี่ตัน ทำให้เกษตรกรวางแผนได้เลยว่าจะปลูกเท่าไหร่ไม่ให้มีการล้นตลาดนะคะ
อืม
พอไม่ล้นตลาดเนี่ยการเน่าเสียน้อย
อืม
การขาดทุนน้อย
ค่ะ
ต้นทุนต่ำลง ก็ถือว่าช่วยเรื่องกำไรแล้ว ข้อที่สองก็คือว่าเราก็จะคุยกันตั้งแต่ล่วงหน้าเลยว่าราคาที่คิดว่าน่าจะซื้อขายกันแล้วเนี่ยเกษตรกรรับได้คือกี่บาท เพราะฉะนั้นเกษตรกรจะมีความสุขในว่ามีการรับประกันในเรื่องของปริมาณที่เราจะรับซื้อ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของราคาที่เราพูดคุยกันไว้ล่วงหน้าเลยว่าจะซื้อกันกี่บาท
ค่ะ อืม
ค่ะ
ส่วนของการส่งออกมีไหมคะที่ทาง Tesco เข้าไปดูเพราะว่า
โอ้
Tesco Lotus เองเนี่ยก็ก็มีบริษัทแม่ในต่างประเทศขนาดใหญ่
ค่ะ
ตัวนำสินค้าไทยกระจายไปยังต่างประเทศตรงนี้เราได้ทำหรือเปล่า
จริง ๆ ทำมาหลายปีมากเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ทำเรื่องผลไม้ไทย เราประสบความสำเร็จมากในการนำผลไม้ฤดูกาลของไทยไปขายที่ประเทศอังกฤษแล้วก็ในยุโรปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น
อืม
หลายปีก่อนเราก็จัดเทศกาลผลไม้ไทย ตัวเองได้มีโอกาสไปร่วมงานตรงนั้นนะคะ จะเห็นเลยว่าลูกค้าที่เป็นคนต่างชาติที่อังกฤษเนี่ย เห็นมะม่วงไทยเห็นมังคุดไทยเนี่ยเขาตื่นเต้นกันมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็สินค้าหมดภายในเวลารวดเร็วเลย แล้วนอกจากเรื่องของอาหารสดแล้ว เราก็จะมีเรื่องของอาหารกระป๋อง แล้วก็เครื่องใช้อื่นๆด้วยที่ไปขาย ไม่ใช่แค่ที่อังกฤษนะคะ แล้วก็ที่ประเทศอื่นๆด้วย ปัจจุบันเรามีเครือข่ายใน Tesco Group เนี่ย สิบสอง ประเทศทั่วโลก ก็
ค่ะ
จะมีสินค้าไทยมากบ้างน้อยบ้างวางขายอยู่ในแต่ละประเทศต่างๆค่ะ
หมายถึงว่านำสินค้าเกษตรไทย
ค่ะ
นำสินค้าไทยเนี่ยไปวางขายใน Tesco Lotus ในต่างประเทศ
ในต่างประเทศค่ะ
สิบสอง สาขา
สิบสอง ประเทศทั่วโลก
อ๋อไม่ใช่สาขา สิบสอง ประเทศทั่วโลก
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีเครือข่ายสาขาหลายพัน
อืม
หลายพันแห่งอะนะคะค่ะ
อืมค่ะท่านผู้ชมต้องบอกว่าสินค้าไทยเนี่ยผลไม้ไทยพอไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยแหมราคาดีมากเขาไม่ได้ขายกันเป็นกิโลนะคะเขาขายกันเป็นลูก
ค่ะ ใช่
อย่างอยู่บ้านเราเราอาจจะรู้สึกว่ามันมันราคาไม่สูงเราก็จะกินตามสบายแต่พอไปต่างประเทศแล้วเนี่ยราคามันบวกสูงขึ้นไปได้หลายเท่าตัวทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ก็เป็น เป็นข้อดีของเกษตรกรด้วย เพราะนอกจากขายได้แล้วเนี่ย เป็นการทำให้เขามีแรงจูงใจในการพยายามพัฒนาสินค้าของเขาเนี่ยให้ได้มาตรฐานส่งออกด้วย เพราะอย่างที่ทราบเวลาเราส่งสินค้าออกเนี่ย
อืม
สินค้าต้องได้มาตรฐานหลายๆอย่าง ทั้งในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
น้ำหนักนะคะรสชาติต่างๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็จะพยายามพัฒนาสินค้าให้ได้ระดับ ซึ่งตอนนี้เราก็คุยกับเกษตรกรประตูป่าเหมือนกันว่าลำไยของเราตอนนี้ยังไม่ถึงกับส่งออกนะ แต่เรามีการคุยกันตลอดมาว่าเรากำลังพัฒนาอยู่เพื่อให้ไปส่งออกได้ค่ะ
อืม หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นบทบาทของ Tesco ในส่วนนี้
ค่ะ
ว่ามีบทบาทเข้าไปคุยกับเกษตรกรคุยกับผู้ประกอบการเพื่อนำสินค้าไทยเนี่ยไปวางจำหน่ายใน Tesco Lotus ในต่างประเทศ
ค่ะ
สิบสอง ประเทศทั่วโลกด้วยนะคะสัปดาห์หนึ่งกี่คนนะคะ
สิบสอง ล้านคน
สิบสอง ล้านคนนะคะนี่คือบทบาทในการเติบโตเรื่องของเศรษฐกิจธุรกิจโตคู่กันไประหว่างผู้ประกอบการขนาดใหญ่ผู้ประกอบการ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี รวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผักผลไม้สินค้าต่างๆที่โตไปกับ Tesco Lotus นะคะถ้ามองเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ สังคมสิ่งแวดล้อมนี่ต้องเรียนว่าเนื่องจาก Tesco Lotus เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ในประเทศไทย เราก็มองว่าการที่เป็นธุรกิจใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรดีๆให้กับสังคมนะ โดยใช้ศักยภาพของเราความใหญ่ของเราเนี่ย
ค่ะ
ให้เกิดประโยชน์ สิ่งที่เราให้ความสำคัญมีอยู่ สองสาม เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือเราอยู่ในชุมชนทั่วประเทศไทยเลย ทำอย่างไรจะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับชุมชนนะ
ค่ะ
จะเห็นได้ชัดเจนเลยเมื่อ สองสาม ปีก่อนถ้าจำได้ตอนน้ำท่วมครั้งใหญ่
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่พยายามจะทำยังไงให้ร้านเปิดได้เพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้ามาซื้อของ ซึ่งตอนนั้นทุกคนจะกังวลมากว่าไม่มีของกินของใช้ถนนถูกตัดขาด
ค่ะ
หน้าที่ของเราคือตอนนั้นต้องชื่นชมพนักงานเลยว่าทุกคนเนี่ยทำด้วยหัวใจว่าน้ำท่วมอย่างไรก็จะต้องมาเปิดร้าน
อืม
พยายามเอาของมาเข้าร้านให้ลูกค้าสามารถซื้อกลับไปใช้ได้ อันนั้นก็จะเป็นหนึ่งในบทบาทที่คิดว่าหลายคนจำได้ดีในช่วงนั้นนะคะ
ค่ะ อืม
เรื่องของการช่วยเหลือชุมชน เรื่องที่สองคือเรื่องของการช่วยเหลือเยาวชน เราก็มองว่าเราสามารถให้โอกาสเยาวชนได้ตั้งแต่เล็กๆจนกระทั่งถึงโตนะคะเยาวชนเล็กๆนี่ก็เป็นเรื่องของการมอบสิ่งของให้ให้รองเท้านะคะทุกปิดเทอมเนี่ยเราให้รองเท้ากันปีละ สองหมื่น คู่กันมาลองหลายปีละ สองถึงสาม ปีนะคะ
ค่ะ
น้องสำหรับเด็กโตเราก็มอบทุนการศึกษาซึ่งเราก็ทำมาปีนี้ สิบสอง ปีติดต่อกันแล้วนักศึกษามหาวิทยาลัยที่จบกันมาด้วยทุนการศึกษาของมูลนิธิเทสโก้เพื่อไทยนะคะก็
อืม อืม
เป็นสิ่งที่เราภูมิใจมาก
ค่ะ
นะคะสุดท้ายก็คือถ้าท่านไปช็อปที่ Tesco Lotus วันนี้จะเห็นน้องๆที่แคชเชียร์เป็นนักศึกษาเยอะนะคะต้องบอกว่าเราตั้งใจให้น้องๆเขาได้มาทำงานกับเรานอกจากได้เงินได้รายได้แล้วเขาจะได้เรียนรู้เรื่องการค้าปลีกกลับไปด้วยนั่นก็คือความตั้งใจของเราค่ะ
อืม ค่ะ อืม เรื่องของถุงพลาสติก เห็นก็มีการรณรงค์กัน
ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะเรามองว่าสังคมไทยเนี่ยยังเป็นสังคมที่ใช้ถุงพลาสติกเยอะมากเพราะเราทราบว่าถุงพลาสติกเป็นสิ่งที่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็จำเป็นต้องช่วยกันเร่งมือเลยในการแก้ปัญหาเรื่องนี้เราก็มองว่า
ค่ะ
Tesco เองเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่เรามีลูกค้าเยอะถ้าเราลุกขึ้นมารณรงค์เรื่องนี้น่าจะมีคนร่วมมือกันเยอะแล้วก็นั่นจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะปีนี้เราก็เลยตั้งใจว่าปีนี้ต้องรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติกให้ได้ยี่สิบล้านใบ
ยี่สิบ ล้านใบอย่างปีที่ผ่านมาเรารณรงค์ไปได้กี่ล้านใบคะ
ค่ะ ปีที่แล้วนี่เกือบสิบห้าล้านใบที่ลดไปแล้วจริงๆเฉพาะปีที่แล้วปีเดียวเลย
หมายถึงเฉพาะปีที่แล้วปีเดียว สิบห้า ล้านใบ
ใช่ค่ะ
ปีนี้ตั้งเป้าปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
แปดค่ะ
ตั้งเป้าลดใช้ถุงพลาสติกใน Tesco Lotus ถึง ยี่สิบ ล้านใบ
ใช่ค่ะ
อืม
นี่คือแค่ Tesco Lotus แห่งเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าประชาชนร่วมมือร่วมใจกันไปซื้อของที่อื่นก็ไม่ใช้ด้วยเนี่ยคิดดูสิคะว่ามันจะกี่สิบล้านใบกี่ร้อยล้านใบซึ่ง
ค่ะ
ช่วยได้เยอะมากค่ะ
เป็นการดึงพลังของผู้บริโภคนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมกันในการลดใช้ถุงพลาสติกในการลดภาวะโลกร้อนนั่นเองนะคะก้าวต่อไปนะคะ
ค่ะ
ปีที่ ยี่สิบ แน่นอนไม่ได้หยุดแค่นั้นแค่นี้นะคะก้าวต่อไปปีที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ปีที่ ยี่สิบสอง นโยบายเป็นยังไง
ก้าวต่อไปเนี่ย Tesco Lotus มองว่าสังคมไทยเปลี่ยนไปเยอะมากไม่ใช่แค่สังคมไทยสังคมในเอเชียแล้วก็สังคมโลกด้วยนะคะจะเห็นว่าผู้บริโภคมีการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปเยอะมากเราใช้สื่อดิจิทัลกันเยอะขึ้นเราใช้เครื่องมือสื่อสารมากมายแบบต่างๆในเมื่อสังคมเปลี่ยนนะผู้คนมีชีวิตที่เร่งรีบเป็นสังคมเมืองมากขึ้นนะสิ่งที่
ค่ะ
Tesco Lotus มองให้ความสำคัญก็คือว่าเราจะต้องพัฒนาสินค้าและบริการเนี่ยให้ตอบรับวิถีชีวิตของผู้บริโภคโดยเฉพาะยิ่งในโลกดิจิทัลดิจิทัลซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
เห็นว่าจะมีเรื่องของช้อปปิ้งออนไลน์มาด้วยใช่ไหม
ๆใช่ค่ะเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องใหม่ซึ่งเราก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะคะแล้วก็เป็นการที่เราจำหน่ายสินค้าทั้งอาหารสดอาหารแห้งและของใช้ต่างๆเนี่ยทางออนไลน์ก็คือลูกค้าคลิกสั่งชำระเงินก็มีคนนำมาส่งให้ถึงที่บ้าน
อืม อืม
อันนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ที่ในยุโรปเนี่ยมาแล้วแล้วก็มาแรงด้วยเราก็มองว่าเทรนด์นี้ในเมืองไทยคงจะมาแรงขึ้นและแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใช่ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะได้เห็นภาพการเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะของผู้ประกอบการไทยไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่ เอส เอ็ม อี หรือว่าพี่น้องเกษตรกรไทยกับ Tesco Lotus นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะท่านผู้ชมคะช่วงหน้ามาอัปเดตในเศรษฐกิจกันค่ะ สนับสนุนรายการโดย บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต